โอ้โห ลิเวอร์พูลครับ ช็อกนาทีบาปอีกแล้ว แพ้นัดที่สามติดต่อกันครับสำหรับหงส์แดงลิเวอร์พูลครับ ดราม่าซ้อนดราม่าครับ ช่วงทดเจ็บอีกแล้วครับ เอสเตวาวิลเลียนครับ ยิงนาที เก้าสิบบวกห้า พาเชลซีครับ เปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์เฮลั่น เชือดลิเวอร์พูล สองหนึ่ง เนี่ย โอ้โห หล่นมาอยู่ที่สองครับ ลิเวอร์พูลนะครับ อาร์เซนอลขึ้นอันดับหนึ่ง เชลซีอันดับหกนะครับ มอยเซส ไกเซโดตะวันเต็มตีนครับ เป็นประตูขึ้นนำตั้งแต่ต้นเกม ก่อนมาเสียเซนเตอร์สองคนเพราะอาการเจ็บแล้วเป็นโคดี้กักโปครับ พุ่งยิงจอๆตามตีเสมอให้กับลิเวอร์พูล แต่ว่าช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ห้าครับ เป็นตัวสำรองจี๊ดๆอย่างเอสเตวาวิลเลียนครับ ช้าเสาสองเป็นประตูชัย สองหนึ่ง ให้เจ้าถิ่นเชลซีคว้าสามแต้มไปครองสุดดราม่านะครับ โอ้ถือว่าช็อกแฟนบอลลิเวอร์พูลเลยนะครับ โอ้โห เชลซีนะครับมีปัญหาตั้งแต่เจ็บเพียบโดยเฉพาะในแนวรับวันนี้ครับต้องใช้จอชอาเชมปงจับคู่กับเบโดบาเดชิลในตำแหน่งเซนเตอร์ส่วนอื่นๆก็คู่กลางยังเป็นมอยเซส คาเซโดกับเอนโซ เฟอร์นันเดสครับเจ้าเปโดคำหน้าโดยมีกานาโชแล้วก็เปโดเนโตเหลือริมเส้นด้านลิเวอร์พูลเนี่ยต้องให้มามาดาชวิลลี่เฝ้าเสา ขณะที่ฟอเรนซ์เวสเป็นตัวสำรองนะครับให้โดมินิกโซบอสไลมาเล่นแดนกลางโดยมีอิซักออกสตาร์ทเป็นหน้าเป้านะครับ โอกาสยิงครั้งแรกของเกมก็เป็นประตูเลยครับมอยเซส กาเซโดลากบอลมาถึงหน้ากรอบเขตโทษไม่เห็นใครเข้ามาขวางก็ใส่เต็มข้อล่อเต็มตีนครับบอลพุ่งเป็นจรวดครับเสียบตาข่ายมามาดัชวิลลี่ปัดปลายมือแต่ไม่ทันครับหนึ่งประตูศูนย์สวยงามมากๆลูกนี้ครับตะบันลูกไฟของไกเซโด กักโปครับกระชากไปสุดเส้นหลังแล้วด้านซ้ายนะก่อนเปิดย้อนกลับมาให้กับโซโบครับกระโดดแปรบอลไปติดบาเดชิลที่ยืนขวางเอาไว้ ลิเวอร์พูลผ่านมาครึ่งชั่วโมงทำเกมไม่ค่อยได้เลยนะครับ ก็คือต่อบอลขาดขาดเกินเกินจ่ายออกบ้างไม่รู้กับเพื่อนบ้างลิเวอร์พูลวันนี้ดูสเปซสปะไปหน่อยนะครับในครึ่งแรก เชลซีเนี่ยบีบเข้าไปใส่อย่างรวดเร็วครับไม่ได้ยิงครับโอกาสหาประตูตีเสมอของลิเวอร์พูลเนี่ยยังริบหรี่อยู่ลิเวอร์พูลทำเกมสวยครับกักโปไหลทะลุให้กับเคอร์เกสหลุดเข้ากรอบเขตโทษด้านซ้ายก่อนเปิดย้อนกลับมาย้อนหลังโมซาร่าไม่ได้ยิงครับเชลซีเล่นเตะมุมสั้นจนกูกูเรย่าไหลย้อนมาให้กานาโชวางเท้ายิงหน้ากรอบเขตโทษครับบอลพุ่งหลุดเสาไปนิดเดียวเองนะ จังหวะปัญหาเชลซีครับโวยเจ้าจุดโทษกานาโชเนี่ยกระชากเข้ากรอบเขตโทษซ้าย ก่อนพัวพันกับโซบอสไลล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ให้แล้ว วี อาร์ เช็คผ่านก็มาเรสกาไปโดนใบเหลืองนะไปโวยวายแทนว่าทำไมไม่ได้นะครับ โมซาร่าได้บอลทางขวาก่อนดีดไซก้อยเข้ากรอบเขตโทษอีซักได้โหม่งก็จริงครับแต่กดไม่ลงข้ามคานออกไปแบบน่าเสียดาย มาต่อครึ่งหลังลิเวอร์พูลเนี่ยถือว่าเกือบตีเสมอได้ครับกักโปลากมาทางซ้ายก่อนดีดให้เวียดไขว้ไปให้โมซาร่าวิ่งมาดีดด้วยขวาแต่บอลเนี่ยหลุดเสาแรก กานาโชไปเสียบอลใกล้กรอบเขตโทษครับแล้วทำให้กราเฟนแบกเนี่ยได้บอลก่อนตัดสินใจ ยิงนะแต่ถ้าว่าเบาเกินไปครับโรเบิร์ตซันเชสรับเข้าสองสบาย แม็กอลิสเตอร์ครับเบิ้ลยาวไปให้โมซาร่าเอาบอลลงก่อนลักหนีบาเดชิลแหละ ก็หลบหนีลักหนีกันไปตัดเข้ากลางแล้วตัดสินใจหวดด้วยซ้ายออกหลังไปไกลครับ โมซาร่าวันนี้ต้องบอกว่าเรดาร์ไม่มีเลยนะครับ โหจะปั่นลูกถนัดก็ไม่เข้าข้อไม่เข้าทิศทางอะไรเลยนะครับ และแล้วลิเวอร์พูลมาตีเสมอได้ครับโซบอสไลเนี่ยไหลไปสู่เส้นหลังเนาะแล้วก็เปิดเข้ามาจากด้านขวาเข้ากลางอิซักเกี่ยวบอลลงกลับมากลับหลังอ่ะเหมือนจะยิงแหละแต่เกี่ยวมาเข้าทางโคดี้กักโปครับพุ่งมายิงในกรอบหกหลาเข้าไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เวียสครับจ่ายทะลุให้กับโมซาร่าหลุดก่อนลากเข้ามา ปั่นด้วยซ้ายนะครับยิงนกอีกแล้วนะครับโอ้โหถือว่า ไม่ได้ลุ้นนะฮะ เอนโซครับวิ่งอ้อมหลังไปได้ครับเปิดบอลเข้ากรอบเขตโทษซ้ายแล้วกราเฟนแบกครับพยายามสกัดแต่ยังดีว่าบอลเนี่ยไม่เข้าประตูตัวเองก็ถือว่าวืดไปสำหรับลูกของกราเฟนแบก เกมส่วนของเชลซีครับมาได้จบสองครั้งเริ่มจากกิเทนเนี่ยลองสองนอกกรอบครับมามาดาชูลี่เซฟไว้ได้แล้วจังหวะต่อมาเอสเตวาลเลซัสก็ยังติดมือของมามาดาชูลี่ปัดปลายมืออีกครั้งหนึ่ง ไกเซโดครับได้โอกาสสองหน้ากรอบเขตโทษอีกครั้งแล้วบอลพุ่งมาน่ากลัวนะทำเอามามาดาชูลี่ต้องปัดข้ามคานไปก่อนนะครับก็ถือว่าเสียวไส้ เอสเตวาวิลเลียนเนี่ยลงมาถือว่าหวือหวามากๆนะครับได้บอลเปิดนอกกรอบเขตโทษครับด้านซ้ายเปิดไปเสาไกลเอนโซเฟอร์นันเดสเนี่ยโอ้โหขืนตัวมาโหม่งแล้วบอลไปโดนเสาเหลี่ยมนอกออกไปอย่างน่าเสียดายครับ แล้วนาทีบาปครับเชลซีมาได้ประตูชัยจากการขึ้นเกมที่คูคูเรย่าครับหลุดไปสู่เส้นหลังด้านซ้ายก่อนเปิดเรียดมาเสาสองเสาไกลเอสเตวาวิลเลียนพุ่งเข้ามาชาร์จนะครับ tap in เข้าไปเป็นประตูชัย สองหนึ่ง เลยครับสำหรับสิงห์บลูเชลซี โอ้โหถือว่ามันหยดติ่งมากๆนะครับ โอ้โหช็อกอีกแล้วนะครับหงแดงลิเวอร์พูล แพ้สามเกมติดครับแพ้คริสตัลพาเลซไปเล่น ยู ซี แอล แพ้กับกาลาตาซารายกลับมาเล่นบอลลีกเจอเชลซีเปิดบ้านเฉือน สองหนึ่ง โอ้ช็อกดื้อๆเลยครับหล่นมาอยู่อันดับสองจนได้นะครับ หายไปหกแต้มแบบบื้อๆนะฮะก็ถือว่าดราม่าช่วงท้ายเกมครับเจ้าตีเสมอได้แล้วแล้วเนี่ยรูปเกมของเชลซีดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ เกมรุกมีประสิทธิภาพมากกว่าการต่อบอลการหาช่องอะไรต่างๆวันนี้รู้สึกว่าเชลซีโอเคกว่าลิเวอร์พูลเยอะเลยนะครับลิเวอร์พูลถือว่าเป็นรองเรื่องระบบด้วยนะฮะวันนี้ อืมนั่นแหละครับระบบมันรวนตั้งแต่ครึ่งแรกนะฮะ นะต้องไปดูต้องไปปรับไปแก้กันใหม่ครับอืมการเปลี่ยนตัวก็ไปว่ากันพรุ่งนี้นะว่าควันหลงหลังเกม เรื่องการปรับเปลี่ยนแท็กติกของอาร์เน สล็อตเป็นยังไงนะครับ แต่เชลซีวันนี้ได้เฮไปก่อนนะครับสามแต้มสำคัญนะวันนี้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับเกือบแตกนะฮะโอ้โหประตูของเอสเตอร์วิลเลียนนะครับ ลงมาถือว่าสร้างเกมรุกของเชลซีได้อย่างหวือหวานะ โอ้โหได้ลากได้เลื้อยนะมีความเร็วด้วยนะครับช่วยเกมรับด้วยนะ แล้วมอยเซส ไคเซโดเนี่ยก็ถือว่าทั้งช่วยเกมรับทั้งยิงประตูนะครับถือว่าเป็นทุกอย่างให้เชลซีหมดเลยนะฮะ ก็ถือว่าวันนี้ครบเครื่องครับสำหรับแข้งสิงห์บลูเชลซี ช่วยกันวิ่ง press ช่วยกันวิ่งไล่นะต่อให้เซนเตอร์จะเจ็บจะกรอบนะครับแต่ก็แก้ปัญหาไปก่อนนะถือว่าสร้างสรรค์ผลงานปั่นป่วนแนวรับของลิเวอร์พูลได้อย่างสบายๆและช่วงท้ายเกมเหมือนเวอร์จิลฟานไดจะไม่มี จะไปเอาเรื่องคูคูเรย่านะครับน่าจะตะบะแตกหน่อยหัวเสียด้วยเรื่องมาเสียประตูนะฮะก็จะแพ้อยู่แล้ว ก็เก็บอารมณ์ไว้ไม่อยู่ก็หัวร้อนไปหน่อยนะฮะขนาดเป็นกัปตันทีมนะฮะนานๆทีจะเห็นฟานไดหัวร้อนนะครับ อ่ะทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับพรุ่งนี้ควันหลงหลังเกมมาว่ากันยับเลย